An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
闇に私が成敗してやる。
Double kill.
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นไวโอโอ้โหเสียงเขาเกม วันนี้ผมก็จะมาเล่นไวโอครับ carry สามัญประจำบ้าน ผ่านไป10 ปี 20 ปีแม่งก็ number one number ตึง ตัวมันโคตรโหดครับคนดู เวล1 trade ชนะเกือบทุกตัวนะ ถ้ามึงกิ้งยิงก็หนีนะบอกแค่นั้นแหละแต่วันนี้ก็มาเล่นบนกับตัวของกิลดงกิลดอนะครับ หิวหิวหิวอย่าหลุดมาเดอร์อย่าหลุดมาเดอร์ความยิงนะความลั่นลั่นจริงลั่นจริงลั่นจริงขออนุญาตกิ้งหน้านะรอเลยหิว ก็เทคนิคการเล่นไวโอก็ไม่ยากครับน้อง ท่องไว้เลยอย่ากกิ้งหน้าแค่นี้เลยมึงโหดแน่แค่มึงไม่กิ้งหน้า ตอนนี้ก็รอยิงตัวของโจ๊กนะโอ้โห โจ๊กมันยิงฉลับโดนพี่ว่ะเราจะกิ้งหน้าเลยละกันถ้าสองมันยังไม่มีก็ไม่ต้องกลัวครับน้องกิ้งยิงเลยยิงเลยตอนนี้ก็ยิงเลยกิ้งกิ้งครั้งก็ยิงต่อไงก็ซัดต่อเลยซัดนงซัดนัวมาดีครึ่งลงครึ่งหลอดมาดีมาดียังไงล่ะคนดูโคตรโหดอ่ะไวโอน้องตัวโคตรดีอ่ะกดเลนโคตรง่ายแค่กิ้งยิงนะครับน้องแล้วเราก็วิ่งถอยนะครับรอถ้ากิ้งมันกลับมานะครับก็ค่อยกิ้งยิงอีกรอบนะตอนนี้ก็กด slow ใส่ตัวของมาลอดนะครับแล้วก็เสีย flick ได้หรอกิวดงกิวดอแต่ก็นั่นนะครับคนดู info เรามีแล้วไงว่าข้างบน3สยองแน่ ตอนนี้ก็รอตัวของไอ้สจวตนะครับให้มันเคลียร์เลนไปก่อนนะแล้วก็ทำอะไรมากไม่ได้นะก็กิ้งยิงมาลอดเลยละกันต่อลมต่อเลือดหน่อยดูดไลมึงดูดไลดูดไล ขออนุญาตนะครับยิงหน่อยนี่ไงแล้วก็หลบไงสจวตมันไม่โดนหรอกน้องตัวคนละรุ่นคนละเชิงระดับสาวน้อยเวทมนต์มันจะมาโดนสจวต solo queue มันคงยากอะดิตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับเดินตามกิลเดอร์เล่น carry หลายตัวก็พยายามเดินตามตัวของ support นะครับอย่าเอาหน้าไป fake เช็คเองอย่าเอาตัวเองไปเช็คพุ่มนะครับน้องมันจะเสี่ยงไปนะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ basic ของการเล่นไวโอหรือว่า carry ตัวอื่นๆอ่ะตอนนี้ก็เคลียร์กลางเร็วนะครับเพราะว่า ไอตัวของซาต้ามันอยู่ล่างนะครับเราทำการเคลียร์ล่างเร็วช่วยเราทำการเคลียร์กลางเร็วเพื่อที่จะทำให้ wave ของอีกฝั่งมันดันเข้าไปในป้อมนะทำให้โอกาสที่อีกฝั่งจะเสียป้อมก็มีเยอะนะเพราะว่าถ้าอีกฝั่งเลือกที่จะมาเคลียร์ wave กลางเงี้ยหมายความว่าจำนวนคนของเลนล่างเขาก็จะไม่ได้มีคนไปเติมนะทำให้จำนวนคนเราก็ได้เปรียบนะแล้ว creep เลนกลางเราก็ไม่เสียเปล่าด้วยนะครับคนดูประมาณนี้นะสำหรับหลักการที่เราเคลียร์ creep เร็วอะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องเคลียร์ creep เร็วนะครับเพื่อทำให้ เขาเรียกว่าไง map control เราได้เปรียบนะจำนวนคนเขาก็ส่งคนมากันเลนกลางไงถูกปะบางจังหวะทำให้คนเราก็ได้เปรียบกว่านะจำนวนคนอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะทำการ boost เงินเร็วด้วยนะเพราะว่าเราเป็นไวโอไงเราก็ต้องใช้เงินนะถูกไหมคนดูประมาณนี้นะตอนนี้เราก็ทำการโฟกัสตัวของ มังกรนะครับเพราะว่านาคอสก็มาแล้วก็หนูนี่โอ้โหแล้ว มังกรยกโอ้โห เชียนซีดีกันโคตรดีตอนนี้ขอยัดกิ้งหน้าเลยละกันเอ้าสตาร์บินตกเครื่องไอ้เหี้ยคนดูโอ้โห โอ้มาหลอดมันโดดเลยเหรอเฮียโอ้มันป่านเลยเหรอเฮียโอ้โหลิลงนี้เลยก็มา ตายเหอะสตาร์เขาจะขนาดเนี้ยตายเหอะบนสี่น้องอาเลนฟรีอาเลนฟรีน้องฟรีฟรีฟาร์มฟรีฟาร์มฟาร์มเลยน้องฟาร์มเลย แม่งเล่นบนเล่นบนบวกกันให้พึบไอ้เหี้ยเลนฟรีล่างชีวิตสบายเนาะตอนนี้ก็ขออนุญาตฟาร์ม creep เลยละกันนะครับ โอ้ยมังกร โอ้ยกูโดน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 เกียน ulti อัดหน้าไปเลยละกัน เอาโอ้ โอ้เกือบตายโอ้กลัวกลัวกลัวตอนนี้โฟกัสมังกรนะครับช่างแม่งไอ้ creep เลนบนไม่ต้องเอาแล้ว นี่ไงแล้ว กูทิ้ง creep มาเพื่อโดนลาดโอ้โหคนดูโอ้ยอย่างนี้ขออนุญาต flick ขึ้นหน้าแล้วก็ทำการกด Recovery Plus เพื่อทำการให้ mana เรารีแล้วก็ทำการปิด damage ตัวของสจวตนะครับแล้วก็เป็น number one number ตึงเลนบนแล้วไงจังหวะนี้ ประมาณนี้นะครับคนดู จังหวะเล่น carry จังหวะไหนที่เราแบบรู้สึกว่ามั่นใจในการเล่นแล้วก็กล้าที่จะเล่นนะครับน้อง carry จะพูดยังไงดีอะถ้าน้องจะติ่มตลอดไปมันก็ไม่ได้หรอกครับน้องน้องต้องแบบกล้าที่จะเล่นต้องแบบ aggressive หน่อยน้องแบบเล่นดุดันหน่อยอะกล้าที่จะยิงยิงยิงลงยิงหน้าอะไรเงี้ย ถึงพี่จะบอกว่าห้ามกลิ้งหน้าใช่ไหมแต่ว่าบางจังหวะกลิ้งหน้ามันก็อาจจะแบบส่งผลต่อเกมก็ได้นะครับถ้าน้องแบบเลือกจังหวะดีอย่างเงี้ย จังหวะนี้ก็ขอไปรีนะครับโอ้โหถ้า warp โอ้ย skin มันเก่าเนาะเขาจะได้อยู่ไบโอไดเมนชั่นอะมันก็ถ้า warp มันมีแค่นี้แหละแม่งไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่วะแต่ก็นั่นนะครับคนดู skin ขาวเราเท่อะไม่ใช่รหัสกูด้วยแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับเล่นบนขออย่าไปเติมนะครับ เล่น carry อย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเก็บเงินนะครับรอถึงสเกลของเราแล้วเราค่อยเดินตามเพื่อนไปเล่นนะครับ ถ้ายังไม่ถึงจังหวะของเราเราก็เพิ่งรีบไปเล่นนะครับฟาร์มเก็บเงินก่อนนะครับ แล้วก็เล่น carry น้องก็พยายามสังเกต map นะครับว่าจังหวะไหนที่ป่าเล่นแล้วป่าทีมเรา มันไม่เอา creep ลง creep เล็กอย่างเงี้ยแล้วก็ทำการเอาได้เลยนะจังหวะกลิ้งหน้าเลยแล้วกันโอ้โหมันเสีย flick เลยอะคนดูมันกลัวไงมันสั่นกลัวสั่นกลัวสัตว์น้อยเวทมนต์นะครับคนดูโอ้โหเลนล่าง ไอ้ที่อะไรมันฟรีจริงไหมเนี่ยจังหวะนี้แล้วก็รีบมาเลนบนนะครับให้ตัวของยูเดอร์โซนนะแล้วเราก็ทำการเคลียร์ creep เร็วนะเพื่อเราจะไปเดินเกมอะไรยังไงก็ว่ากันไปโอ้โหเจ็บมันก็สู้ดิฝั่งมันก็สู้มือสู้ตีนสู้ตีนอะดิเฮ้ยแป๊บนะลิเลียฟาร์มเหรอ แปลกๆนะคนดูพี่ว่าไอ้เหี้ย ไอ้พวกคอนต้นมันเลื้อนกันแล้วเหรอวะสมัยเนี้ยมันเอาลิเลียมาฟาร์มคนดูก็ว่าอยู่แปลกๆทำไมฝั่งมันมีเมย์สองคนวะ ก็นั่นนะครับคนดูจังหวะเนี้ยก็ พยายาม save นะครับจังหวะนี้เรามี info ว่าป่าเขาจบบนใช่ไหมบนก็จะมีประมาณ3ตัวนะครับที่เราเห็นตอนแรกแต่ว่ามาหลอดโผล่กลางเท่ากับว่าแล้วก็เรียกโผล่กลางจังหวะเนี้ยก็1-1ละตอนนี้พี่ก็ทำการกลิ้งหน้าไปยิง จังหวะนี้โจ๊กมันเสียท่า2นะครับท่า2คุณจะประมาณ10วิได้เพราะงั้นเราสามารถเดินหน้ายิงได้เลยนะครับตอนนี้เราก็มองแบบดีๆนะครับว่าเลนกลางมาเติมแล้วก็ตอนนี้กลิ้งหน้าเลยละกันครึ่งหลอดนะจังหวะติดคีอ่ะ ไวโอเราต้องเล่นกับคีหน่อยนะครับนี่ไงจังหวะนี้ไม่คีก็ครึ่งหลอดอยู่ดีนะครับจังหวะเขาเรียกว่าไงจังหวะ big surprise อะครับคนดูจังหวะที่เรากลิ้งหน้ายิงถ้าเราติดคีอย่างเงี้ย damage ที่เราได้มันก็แบบเยอะมากนะครับในการดวล trade กับ carry อะไรเงี้ยมันก็ได้นี่ไงโอ้โหคีไปอีก1,000ตรงนี้ก็ ulti เลยละกันนะคะลิเลียเจ็บเด้อเห็นไหมครับคนดูมันสามารถเซอร์ไพรส์ได้นะครับจังหวะของไวโอกลิ้งหน้าอะไรเงี้ยเห็นไหมจังหวะไหนเรากลิ้งได้เราต้องดูดีๆแต่ว่า จะพูดยังไงดีถ้าน้องยังไม่ช่ำไวโอมากน้องก็พยายามกลิ้งข้างก็ได้นะครับ การที่น้องจะกิ้งหน้าอะไรเงี้ยน้องดูภาพไว้หรอกจังหวะนี้เหลือหนึ่งอ่ะโอ้โหคนดูสองมันรอดได้ไงวะจังหวะนี้พี่หน้าตายวะตอนนี้ก็ flick โยกเลยนะครับโอ้โหดูมาหลอดตาม เออจังหวะเมื่อกี้มัน damage ขาดหนึ่งเลยนะไม่งั้นพี่ได้ตัวของตัวแล้วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้อาจจะดีมันดีกว่านี้แหละถ้าเรา trade 1-1อ่ะโอ้ อันนี้02กูจะบ้าคนดูโอ้โหแม่งต้องนั่งแบกแม่งอีกพอเราเกิดมาแล้วก็รีบไปช่วยเพื่อนนะครับอุ้ยเลนบนโดนอ้าวหิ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 วจังหวะพิสูจน์ตัวเองมาแล้วครับน้องจังหวะนี้ขออนุญาตนะครับยิงตัวของชาร์ลอตเลยนะครับเพราะว่า มาลอตน่าจะการันตี kill จากตัวของซาต้าแล้วก็ทำการยิง ซาต้าได้ kill อีกแล้วหรอตัวนี้ก็มาเลนกลางครับนี่มาแล้วก็ ulti ยัดเลยนะครับเพื่อทำการเคลียร์ตัวของ creep เลนกลางนะครับโอ้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง เมย์สองตัวแม่งโคตรแบบโคตรโป๊กอะน้องโป๊กแล้วโป๊กอีกอะ ก็นั่นแหละครับคนดูยังรอดมาได้นะ รักษาตัวรอดเป็นยอดคนนะจังหวะนี้เลนบนก็ รอนะครับ ตัวของสจวต น่ากลัวจัดแต่ตอนนี้พี่เลิกครึ่งหลอดนะครับถ้าเราไป trade 1-1กับสจวตตรงๆน่าจะแพ้นะครับน้องเราต้องเล่นรอเคลียร์ creep ในป้อมนะ ไม่ต้องรีบนะครับน้องจังหวะเล่นอะไรเงี้ยขอจะกิ้งหน้าเลยละกัน info เรามีนะครับเรากิ้งได้เพราะว่าตัวของยูเดอร์มาโซนบนตามเรามาแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะเล่นลึกหน่อยได้นะครับเพื่อล่อตีนะแต่ก็นั่นแหละครับมาหลอดมันมาฝั่งขวาเมื่อกี้แล้วก็ทำการรอกิ้งยิงนะครับน้องตอนนี้โอ้โหแล้วก็หลบตัวของสจวตนะครับ เทคนิคนะครับเวลาที่เราจะ trade กับตัวของสจวตนะครับเราต้องอย่าโดนสจวตมันยิง 5-1 โดนนะครับเพราะว่าถ้าสจวตยิง 5-1 โดนปุ๊บ stack มันจะมี2ไงมันขอยิงแค่อีก2ฮิตอ่ะมันก็จะสามารถติด passive ได้แล้วนะครับเพราะงั้นถ้าเราจะ trade กับสจวตเราต้องไม่นี่ครับน้องสไพยิงก่อนนะ นี่ก็ slow นะครับน้องมันไม่มีตัวของ flicker แล้วก็ไม่มีตัวของ ulti นะมาหลอดเพราะว่า flicker มันใช้พร้อมเรานะ จังหวะนี้ก็ทำการเคลียร์เลนเหมือนเดิมนะครับน้องเหมือนที่พี่บอกนะรอ scale late game ของเรานะครับไวโอหรือว่า carry ตัวอื่นนะเนี่ยรอมีของสัก2ชิ้น3ชิ้นแล้วก็ค่อยเดินกับตัวของโรมมิ่งนะเพื่อให้โรมมิ่งพาเล่นนะตอนนี้ก็ลึกหรอตรงนี้ลึกหรอขออนุญาตยิงฟรีเลยละกันประมาณนี้ครับคนดู ultimate ไปก่อน ultimate เป็นของตัวซาตานะแล้วก็ทำการยิง ulti ใส่ตัวของสจวตนะครับคนดูเอาไปก่อนครึ่งหลอดเกือบตายเด้อเอ้ยเรียลำหรอเรียลำหรอก็ flicker โยกขออนุญาตนะครับขออนุญาตยิงฟรี นี่ไงปุ่มเขาปู่ก็โดนยิงหมดแต่ไม่สนใจอ่ะไม่สนใจคนมีชลากูก็ยิง เปิ้งเปิ้งเปิ้งเอาไปก่อน4ตัวนะครับยังไม่เป็นเอทนะแต่ก็นั่นนะครับคนดู map control เราเริ่มกลับมาแล้วไงคนดูตอนนี้ก็ทำการ เอาตัวของ object นะครับแล้วก็เอามาโฟกัสของป้อมกลางๆนะครับถ้าเราได้กลางคืนมาก็จะทำให้ map control เรายิ่งเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตยิงเลยละกันนี่เรียจะเอาอะไรไปกันนะครับคนดูถูกไหมตอนนี้เราก็วนไปเลนตัวของ Dark Slayer นะครับเพื่อทำการเอา Dark 8 นาทีนะครับมันคือ Infinite Slayer นะครับมันสามารถทำให้เราปล่อยตัวของขึ้นอสูรบนตานะครับเพื่อทำการเคลียร์เลนได้นะครับประมาณนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับอย่างนี้เราก็ยังไม่ต้องรีบปล่อยนะเพราะว่าเลนกลางเลนล่างเราเพิ่งเคลียร์ไปนะครับเลนบนก็มีสตาร์รอเคลียร์อยู่เพราะงั้นเก็บไว้ก่อนได้นะครับเผื่อจังหวะฉุกเฉินที่เราพลาดตายอย่างเงี้ยเราก็จะได้ปล่อยตัวของ Infinite Slayer มาเคลียร์เลนนะครับประมาณนี้ครับคนดูตรงนี้ก็เล่นลึกหน่อยนะครับล่อตีนหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีตัวของกิลเดอร์ซ้อนนะก็ประมาณนี้ครับคนดูอีกฝั่งก็น่าจะรู้นะ game sense เพราะว่าเห็นพี่ยืนลึกยืนแหลมไงเลนบนซาต้าจะ solo queue หรอโอ้โหบินออกมาคนดูไม่งั้นตายเด้อโดนโดดทับไงคนดูโอ้โห ขออนุญาตกิ้งหน้าแล้วก็ยิงแล้วก็ทำการปิด damage เป็นไงครับไวโอ number one number ตึงไหมครับเล่นคู่กับโรมีดีนะแบกได้หมดอะพี่บอกให้ไวโออะตัวแม่งโคตรเทพเจ้าวงการเกมอะตอนนี้ปล่อยคลิปเล่นกลางเลยละกันขออนุญาตเคลียร์เลนกลางนะครับตอนนี้ก็ยิงสู้เลยแล้วกันนะป้อมไม่ได้จะกลัวก็มาดิครับคนดู 2-1 ก็ไม่ได้หวัด โดนท่านหนึ่งสจวตแล้วก็ถอยไงคนดูตอนนี้ก็รอนะครับรอ wave ชนอย่างเดียวนะไม่ก็รอตัวของกิลเดอร์กับนาคอสมาปิดนะตอนนี้ก็ขออนุญาตกิ้งหน้าไปยิงเลยแล้วกันนะต้องกดโอ้โห ได้เป็นตัวของอีกนิดแทนนะ สจวตมันรอดไงคนดูมันกดท่าสองทันไงถ้ามันกดท่าสองไม่ทันมันตายเมื่อกี้ จังหวะเซอร์ไพรส์ด้วยไงกิ้งหน้ายิงอ่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตเอามังกรเลยละกันยังไงเลนล่างมันก็เป็นของอารินอยู่แล้วไงแล้วก็เอาตัวของมังกรมันจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าเลนกลางชาลอตมันรอเคลียร์อยู่แล้วไงโอกาสที่เราจะไปฝืนเลนกลางมันก็ยากนะครับตอนนี้ก็เปิดมังกรจะคุ้มกว่านะครับตอนนี้ก็รอให้มาลอดมัน เขาเรียกว่าไงมันใช้ skill จ่ายไปก่อนนะครับเพราะว่าอีกฝั่งมันเขาเรียกว่าไงแนวโน้มที่มาลอดมันจะโดดมาหาเราก็มีนะครับทำให้โอกาสที่เราจะเสีย มังกรก็มีนะครับเพราะว่าเราติด curse อยู่เรารอ curse หมดมันจะคุ้มกว่านะครับตัวนี้ก็ ulti ล้านเลยละกันประมาณนี้ครับน้องโฮลี่ดากอนประมาณนี้เลยครับคนดูพยายามเก็บ2 object ได้ก็เก็บนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องฝืนออนะในจังหวะที่เรากำลังได้เปรียบอย่างเงี้ยพยายามกระจายความเสี่ยงในการเก็บ object พยายามฟาร์มต่อก็โอเคกว่านะครับตอนนี้ ตัวของเลสแล้วก็เอาเลยนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าไงอะแนวโน้มที่เราจะแบกก็มีเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าสกอร์เราก็สวยเงินเราก็มีนะครับเอาเลสได้ก็ดีนะครับเชื่อพี่ตรงนี้ก็ flicker โยกนะครับน้องมาหลอดทำอะไรครับเฮียจังหวะนี้ก็ต้องแต่ต้องเสียกลางนะเพราะว่าไม่มีคนมาซ้อนนะเราก็พยายามฝืนยิงคนนะครับน้องปล่อยป้อมยิงคนแทนได้มา2ศพ2 kill 2สกอร์อุ้ยได้3เลยนี่หว่าคนดูเวอร์จัดอะ ulti พี่โคตรแรงอะเมื่อกี้จังหวะทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองอะ แล้ววันนี้ก็ขออนุญาตเอาเลนกลางนะครับคนดูชาลอตมันขึ้นบนอีกนี้ต้องกันบนนะเพราะงั้นได้กลางฟรีนะแล้วเราก็อาจจะส่งตัวของอารินไปเลนล่างนะครับถ้าอารินมันรู้งานนะ แล้วเราก็ทำการโยกเลนล่างนะครับน้องเพราะยังไงเลนกลางกับเลนบนอีกนิดกับชาลอตก็น่าจะเคลียร์กันได้อยู่แล้วเราก็ทำการยิงป้อมล่างสดเลยนะครับ ถ้ากิ้งยิงไวโอสามารถยิงนอกระยะป้อมได้นะครับน้องๆก็สามารถต่อได้นะ ตอนนี้ก็วนรอนะครับน้องยิงไปเรื่อยนะต่อ damage ไปเรื่อยตอนนี้ก็เลือดเหลือต่ำกว่า900ก็สามารถโซโล่ได้แล้วนะครับก็จัดการเลยครับน้องตีสดเลยนะแล้วเราก็อาจจะวนไปตัวของ Dark Slayer นะครับทำให้เรา มีโอกาสที่จะขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นนะการที่เราได้ Infinite Slayer นะ วันนี้ครับคนดูเล่นไวโอก็เหมือนจะพูดยังไงเดี๋ยวพอเกมนำแล้วมันก็เล่นไม่ยากหรอกครับว่าพยายามฟาร์มเก็บเงินพยายามฟาร์มทำให้เงินเราเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะที่สุดนะทำให้เรายิงง่ายขึ้นจังหวะเรายิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สไปได้นะครับไวโอ จังหวะนี้ก็รอของตัวของ Dark Slayer เกิดนะแล้วเราก็วนไป Dark มันจะคุ้มก่อนนะครับแล้วก็ curse ของเราก็หมดพอดีนะจังหวะนี้ก็เรียกรวมตัวนะครับแต่ถ้าเพื่อนมันไม่มาเราก็โซโล่ได้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นไวโอไงไวโอหรือว่า carry ตัวอื่นจังหวะที่เราเกมทำอย่างเงี้ย damage มันเหลือๆในการที่จะปิดสกอร์ของ Dark Slayer อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ทำการโซโล่เลยนะครับน้องไม่ต้องรอให้เพื่อนเรามานะเพราะว่าเพื่อนเราก็ต้องทำหน้าที่อย่างอื่นในการรับบนในการกดดันเลนบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยในการดึงตัวล่อนะแต่ กูบอกให้ดึงตัวล่อไม่ใช่มึงตายจริงซาต้าโอ้โหแล้วเสีย shutdown จังหวะนี้มันเสียเขาเรียกว่าไงจังหวะโมเมนตัมในการที่เรา แล้วปล่อย Dark เลนกลางไอ้เหี้ยมัน ผิดเองแหละมันผิดที่พี่เองแหละครับน้องพี่เสือกปล่อย dark ให้กับอยู่ในมือคนอย่างนี้ไงตอนนี้โอ้โหนาคอสไม่เพชรจ้าตอนนี้ก็กิ้งออกก่อนนะครับภาพเมื่อกี้เราโดนลิเลียโป๊กแล้วก็โดนสจวตยิงนะน่าจะเจ็บหนักสาหัสอะตอนนี้ก็ต้องรอครับ รออย่างเดียวเลยเฮียเอ้ย อะไรมันปล่อยคลิปมันปล่อย dark กลางมันคิดอะไรอยู่อะตอนนี้ก็เราก็พยายามเล่นกับ dark นะครับไหนๆก็ปล่อยมาแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยกันยิง ulti เลยละกันคนดูโอ้โหเกือบตายเจ็บหนักโพดตอนนี้ก็ทำการยิงป้อมนะครับน้องอาเลนมันก็ไปโซนหลังให้โดยการที่มันไปกระโดดเกาะตัวของสจวตนะสจวตก็โดนกดทำให้ต้องถอยไปนะครับทำให้ไม่สามารถอยู่ใน position ที่สามารถยิงสู้เราได้นะครับตอนนี้เล่นล่างก็พยายามโยกมายิงนะครับแต่ก็ได้แค่ครึ่งหลอดอะ โอ้โหคนดูหน้าที่กูเยอะเนาะไอ้เหี้ย damage ก็ต้องทำป้อมก็ต้องตีโอ้โห carry มันเหนื่อยเด้อตอนนี้ก็ยิงโอ้โหยิงน่าเซอร์ไพรส์แต่ก็นั่นแหละครับน้องพลาดนะโดนตัวของโจ๊กยิงสวนนะเมื่อกี้ในหัวพี่คิดว่ามันมีแค่ตัวของลิเลียนาไงพี่เลยจะกิ้งหน้าไปยิงลิเลียนะเพราะว่าลิเลียมันขวนแล้วไงถูกไหมครับคนดูก็ถือว่าก็ยังดีครับเราไม่ตายตอนนี้ก็ทำการ รอเคลียร์เลนล่างสูงนะครับเพื่อที่จะ ทำสามทางนะครับแต่ว่าเลนกลางมันก็เคลียร์เร็วไอ้อันเลนมันรู้เรื่องรู้มือไหมเนี่ยดูคลิปพี่เนาะเขาเล่นไม่เก่งอ่ะ โอ้โหไปเคลียร์เลนกลางเร็วโอ้ตรงนี้โดนดักอ่ะคนดูพี่ตายเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้กระตุกด้วยกระตุกด้วยโอ้ frame ตกอ่ะโอ้ โห โดนกิ้งโยกไปดิน้องอะไรอ่ะอะไรอ่ะมาหลอดไม่ได้หมูเด้อพี่อ่ะหมูสู้เขียงกลัวเนาะขออนุญาตนะครับกิ้งหน้ายิงเลยละกันโอ้โห ดุงเฮียดขออนุญาตเลยครับยิงดุงเฮียด เดี๋ยววันนี้จบได้จบนะเพื่อนโอ้ยอะไรอ่ะสจวตแปะผิดทางหรือเปล่าตอนนี้ก็ขอให้ตัวของกิลเดอร์แทงนะครับแล้วเราก็ทำการยิงง่ายๆชิวๆไม่คิดอะไรกิ้งลงกิ้งหน้ากิ้งลงกิ้งยิงเลยละกันไม่ต้องกลัวแต่วันนี้ก็นี่ไงยิง ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองอ่ะสู้จนกว่าจะได้ใช้มาขอยัดเบียวนะครับน้องโอ้ยกูยิงไม่ถึงอ่ะโอ้ยจี slow เกินอ่ะชีวิตติดหน่วงวับโชว์เลยละกันชิวๆไม่คิดอะไรก็ยิงนั่นยิงแล้วครับก็อันตรง ulti นะครับน้อง ชิวๆไม่คิดอะไร จบได้เพื่อนจบได้จบเพนมาจบเพนเพนมาจบเพน สวยน้องตอนนี้ได้ก็เกิดนะครับทำให้เรายิ่งกล้าเล่นกว่าเดิมนะพี่บอกให้ จะจบไหมเนี่ย มึงจะจบวันไหนในทีมโอ้โหจบได้ไม่จบนะ ต้องโอนต้องแอคอะต้องแอคหน่อยตอนนี้ก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้ากันซีซีจะคุ้มกว่านะครับน้องมันจะชัวร์กว่านะตอนนี้ก็กลับมาเอาตัวของเลนนะเพื่อเพิ่มความชัวร์ในจังหวะที่เรา fight ต่อไปนะ carry มีเลนเท่ากับอะไรครับน้อง number one number ตึงไงตอนนี้ก็รอนะครับ เขาเคลียร์กลางลึกนะเพราะงั้นเลนบนก็อาจจะมีคนรับแค่2ตัว3ตัวนะตอนนี้ นะเขาเอาให้ แต่มาถึงว่าซีนพี่แล้วไงจังหวะพี่เฉิดขออยากกิ้งหน้ายิงนะครับน้องขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยขอ touch หน่อยอันตรง ulti เลยละกันตอนนี้ก็ทำการกิ้งหน้าเลยแล้วกันนะครับคนดูไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวตอนนี้ก็นี่ไงยิง slow ยิง slow อย่าให้ต้องบ้าวับชงวับโชว์วับองวับแอคนะครับตรงนี้วับลงวับล่อนะให้อีกฝั่งมันหิวเราไงแต่มันก็ไม่หลงกลไงเพราะงั้นก็ขออนุญาตจบบ้านเลยละกันก็ประมาณนี้ครับคนดูก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็สำหรับไวโอนะก็เป็น carry สามัญประจำบ้านนะเล่นได้ตลอดนะครับเล่นได้ทุก rank นะพี่ว่ามันก็ไม่ถือว่าแย่หรือว่าตก meta จนเกินไปนะครับก็ถ้าอยู่ในสเกลที่มัน เกิดแล้วอะก็สามารถยิงได้ยิงแทงตาย เซอร์ไพรส์ตัวของ carry หรือว่าตัว assassin ได้นะครับถ้าจังหวะเซอร์ไพรส์เราดีนะก็ประมาณนี้ครับคนดูก็ ฝากไว้เท่านี้ครับไปละจู้
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง TFT Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง ROV กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย